คลิปนี้เรามาดูหลักฐานบ้านช่อง หลักฐานบ้านช่องเป็นยังไงบ้างอ่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความวุ่นวายไหม หรือว่ามีโชคมีลาภเกี่ยวกับบ้านช่องไหมของคนวันอาทิตย์เดือนกรกฎาคมนะคะ เรามาดูบ้านช่องห้องหอกันสิ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ อืม ตัวนี้คือ ต้องขยันขันแข็งออกหาเงินทุกวัน ต้องเดินทางออกหาเงินหางานทุกๆวัน แล้วก็มีโชคลาภทุกๆวัน อขอไพ่ขยายความด้วยไพ่สามใบเนาะ อืม หลักฐานบ้านช่องเป็นยังไงเนาะ อืม โอ้ ตัวนี้คือมีเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมมุติว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นขั้นสูงอ่ะ อาจจะเช่นพระแก้วมรกต หลวงปู่ทวด หลวงพ่อโต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ยิ่งใหญ่ หรือมีการทำสมาธิ การเข้าถึงธรรมะ การเข้าถึงสมาธิ การปฏิบัติธรรมขั้นสูง อันนี้ของคนวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็หรืออีกอย่างหนึ่งคือบ้านของเรานี่เป็น เป็นวงงาน วงงานที่ใหญ่ หมายถึงที่ที่เราอยู่ที่ที่เราทำงานเนาะ อาจจะเป็นบริษัทใหญ่โต มีเครือข่าย มีลูกทีมอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้คือ อืม ความ ความเป็นผู้หญิงอะเนาะ คือบางทีก็ลังเลสงสัย เอ๊ะ อยากจะไปทำที่อื่นดีไหม อย่างนั้นดีไหม อย่างนี้ดีไหม มีความลังเลสงสัย มีความคิดเป็นสองทาง อืม คิดอยากจะเลือก อ่ะ โอเค ส่วนตัวนี้คือยังไงก็ต้องลำบากอะ ลำบากสู้คนเดียว ทำคนเดียว เหน็ดเหนื่อยคนเดียว ต้องต่อสู้ดิ้นรน มา โอเค ในการหาเงินหางานก็ปฏิบัติธรรมเข้าไว้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ แล้วก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนาะ คิดว่าที่นี่น่ะ บ้านช่องห้องหอตรงนี้น่ะ ดีแล้ว อืม คิดว่าดีแล้ว ไม่ต้องลังเลไปอย่างอื่นเลย อืม เราสู้ทำงานสู้ต่อไป โอเค อันนี้หลักฐานบ้านช่องคนวันอาทิตย์เดือนกรกฎาคมค่ะ